นะหิชิตัง สาธุชิตัง ยังชิตัง อวชินยติ ความชนะที่ไม่กลับมาแพ้อีก ขอเจริญพรท่านสาธุชนทุกท่านที่ฟังรายการอาตมาภาพ วันนี้ได้มาแสดงธรรมะคำสั่งคำสอนขององค์พระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง เพื่อต่อยอดความคิด สติปัญญา ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในการดำรงชีวิต ในอนาคตข้างหน้าของพวกเราทั้งหลาย ปัจจุบันนี้เนี่ยไม่ว่าจะหันไปดูไปฟังข่าวสารทั้งหลาย ทั้งทางทีวี ทางวิทยุ หรือตามสื่อต่างๆ ตามไอทีต่างๆ ก็มีแต่ปัญหาสังคมครอบครัว มีทั้งผู้ใหญ่เราเอง เยาวชน ตามข่าวสารหน้าหนังสือพิมพ์ ดูแล้วก็น่าสลดใจ เสียส่วนใหญ่ สารพัดเรื่องราวที่เราได้ยินได้ฟังกันทุกวัน ในปัจจุบันนี้บ้านเมืองเรา หรือจะกล่าวได้ว่าทั้งโลกก็ว่าได้ ขาดการไว้วางใจกัน มองกันด้วยความสงสัย ว่าจะมาหลอกลวงเราไหม เราจะปลอดภัยหรือไม่ บิดาบารดาไม่ไว้ใจบุตรธิดา สามีไม่ไว้ใจภรรยา นายไม่ไว้ใจลูกน้อง เป็นกันตั้งแต่ครอบครัว สังคมใหญ่จนถึงประเทศ ถึงโลกใบนี้ ปัญหาอีกมากมายที่เกิดขึ้น ยากที่จะกล่าวกันหมด ปัญหาต่างๆตามที่กล่าวมานี้ ก็พอเป็นสังเขป สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเรามาสังเกตดูแล้ววิเคราะห์ดูแล้วนี่ก็เพราะว่าไอ้มวลมนุษยชาติ ไม่ว่าจะเป็นชาติไหน ขาดศีล ขาดธรรม ขาดความเมตตา ขาดการให้อภัย ขาดสติ ขาดความอดทน ไม่ใช่เฉพาะในปัจจุบัน แม้แต่ในอดีตก็กระทำกันมาอย่างนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดขึ้นมา เพื่อจะมาช่วยมนุษยชาติในโลกใบนี้เนี่ย อดีตเนี่ยเราไม่สามารถไปแก้ไขได้ เพราะว่ามันผ่านมาแล้ว อนาคตเราก็เข้าไปเจาะไปจับอะไรไม่ได้ ก็เห็นว่ามีอยู่ปัจจุบันเนี่ยเราจะช่วยเหลือกันได้ ท่านทั้งหลาย ท่านที่มีบุตรดื้อ บุตรไม่เชื่อฟัง ความจริงแล้วไม่ใช่บุตรดื้อนะ เป็นเพราะเหตุว่าเราเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยไม่มีบารมี ที่จะปกครองลูกได้การปกครองลูกพระพุทธเจ้าสอน หน้าที่พ่อแม่เอาไว้อยู่5ประการ ประการที่1คือสอนให้ลูกทำความดี สอนให้ลูกทำความดีเนี่ยไม่ใช่ให้เราพูด ไม่ใช่ให้เราต้องคอยบอกคอยเตือนให้ทำความดี การสอนลูกให้ทำความดีเนี่ยคือเราต้องทำเป็นตัวอย่าง หมายความว่าเราอยากให้ลูกเราเป็นคนอย่างไร เราก็ทำตัวอย่างนั้น อะไรที่เป็นความดีเราก็ต้องทำให้ลูกเห็น แล้วก็เล่าให้ลูกฟัง วันหนึ่งเราเคยทำความดีอะไรให้ลูกเห็นบ้าง ฉะนั้นเนี่ยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอน ให้เราให้เลี้ยงลูก ให้ลูกสร้างความดี เราต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่าง ต้องเสียสละเวลา เสียสละเวลาส่วนตัวเสียเวลาทำงานเพื่อที่จะได้อบรมสั่งสอนพวกเขาให้เขาเห็นความดี 2. สอนไม่ให้ทำความชั่ว การสอนไม่ให้ทำความชั่วเนี่ยไม่ใช่ให้ดุให้ด่าให้ว่ากล่าว เราก็ต้องพาเขาไปดูว่าอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยให้เขาเห็น คนที่เสพติดจนเสียสติมันเป็นอย่างไร คนที่ชอบ อาจจะขี่มอเตอร์ไซค์จนกระทั่ง แขนขาดขาขาดพิการ ในเกิดเคสแบบนี้เนี่ยเราได้ข่าวที่ไหนเราต้องพาลูกเราไปดูให้เขาเห็น ให้เขากลัวให้เขาเกิดความ กังวลแล้วไม่อยากทำแบบนั้นไม่อยากเป็นอย่างนั้นอีก 3. ส่งให้ลูกเรียน การส่งให้ลูกเรียนเนี่ยต้องเรียนทั้งทางโลกทางธรรม ปัจจุบันนี้ก็ส่งให้เรียนแต่ทางโลกแล้วไม่ให้เรียนทางธรรม เด็กก็เลยขาดคุณธรรม เพราะนั้นการสอนลูกให้เรียนก็ต้องส่งเรียนทั้งสองอย่าง เราก็ต้องนำไป เมื่อให้เรียนทางโลกก็มีทางโรงเรียนเขาให้เรียนอยู่แล้วตั้งแต่ป.1 ยันถึงปริญญาเอกแต่ทางธรรมก็ต้องพาเข้าไปที่วัด ไปหาหลวงพ่อ หาครูบาอาจารย์เก่งๆ ให้เขาสอน ในจริยธรรม ฉะนั้นบุตรใครหลานใครมีจริยธรรมดีผ่านผู้ใหญ่ยกมือไหว้ก้มเนื้อก้มตัว ถ่อมตัว พูดจาไพเราะเด็กคนนั้นก็จะมีเสน่ห์ เมื่อเด็กมีเสน่ห์แล้วเนี่ยจะไปอยู่ตรงไหนอยู่กับใครเขาก็มีแต่คนเมตตาเขาเขาก็ไม่มีศัตรูอย่างนี้เป็นต้น 4 เรื่องคู่ครองเราจะสังเกตว่าพ่อแม่เนี่ยถ้าเกิดไม่พอใจว่าลูกจะมีคู่ครองลูกจะไปมีแฟนพ่อแม่เกิดความไม่พอใจก็จะบังคับจะห้าม อันนั้นก็เท่ากับไปยุเขาอ่ะ อันนั้นถ้าเกิดเขามีก็ให้เขาพามาให้เขาพามาดู แล้วก็คุยกันตกลงกันปรึกษาหารือกัน ว่าถ้าเกิดจะแต่งงานกันจะอยู่ด้วยกันก็จะให้จบ อย่างน้อยชั้นปริญญาตรีเสียก่อนจึงจะ ให้แต่งกันให้อยู่ด้วยกันมีข้อตกลงกันอย่างนั้นทั้งพ่อแม่ทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิง แล้วมาคุยกันให้เข้าใจมาคุยกันให้รู้เรื่องเขาก็ไม่เกิดความกดดันเขาก็ไม่ไปทำอะไรเสียหาย ประการที่4ประการที่5คือมอบทรัพย์สมบัติให้เขา นี่เป็นเรื่องที่เราก็ทำกันอยู่แล้วนะ เพราะนั้นบุตรเนี่ยเราต้องเลี้ยงเขาอย่างนั้นตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอน เพราะนั้นถ้าเราสอนลูกไม่ถูก ลูกดื้อลูกไม่ทำตามคำสั่ง เราก็มากุ้มใจ เสียใจกัน ญาติโยมหลายคนไปหาอาตมาที่วัดเนี่ย พูดถึงลูกก็น้ำตาไหล ก็ไม่รู้จะแก้ไขอย่างไรเนี่ยชวนให้ลูกมาหาหลวงพ่อมันก็ไม่มามันไปเที่ยวกับเพื่อน โรงเรียนหยุดมันก็ไม่อยู่บ้าน ไปอยู่บ้านเพื่อนไปอยู่ร้านเกม มันถึงปัจจุบันนี้แล้วมันไม่แก้ไขอะไรไม่ได้การแก้ไขเรื่องบุตรเนี่ยทำอย่างนี้นะโยมนะ เมื่อใดที่เรานึกถึงลูกเราแล้วเกิดความไม่สบายใจเนี่ย ให้โยมตั้งสติให้ดีแล้วพยายามนับลมหายใจออกเราเนี่ยนะ หายใจเข้าไปครั้งแรกดึงลมหายใจลงไปลึกๆแล้วก็ หายใจออกมาให้นับหนึ่งนับสัก20ครั้ง เริ่มแรกทำเท่านี้ พอคิดถึงลูกขึ้นมาเมื่อไหร่เกิดความไม่สบายใจเมื่อไหร่เนี่ย ให้ดึงลมหายใจเข้าท้องให้มากๆลึกๆครั้งหนึ่ง ครั้งที่สองที่สามก็หายใจปกติเนี่ย มีสติจับ จดอยู่กับลมหายใจนี่ให้มาก พอได้20ครั้ง ก็แผ่เมตตาให้ลูกจิตวิญญาณลูกเนี่ย บอกว่าแม่มีบุญอยู่แม่ขอยกบุญให้ลูก กรรมใดที่แม่เคยทำต่อลูกแม่ก็ขอขมากรรมยกโทษให้แม่ด้วย ทำเท่านี้แหละ วันหนึ่งคิดถึงลูกสัก100 ครั้งก็ทำ100 ครั้งคิดถึง1,000 ครั้งก็ทำ1,000 ครั้ง ทำอย่างนี้เรื่อยไปนะ อาตมาเคยใช้วิธีนี้กับแม่ลูกคู่หนึ่งอยู่ที่ชัยนาทนะ มีลูกชายคนเดียว ผลปรากฏว่าส่งเรียนไรก็เรียนไม่จบติดยา ขายกระทั่งหม้อข้าวไฟฟ้าแม่ ขายสุดท้ายเนี่ยนะขายหม้อข้าวไฟฟ้าแม่จนกระทั่งแม่ไม่มีอะไรจะหาหุงหากินอีกแล้ว มาหาอาตมาอาตมาก็ให้แก้ไขด้วยวิธีนี้ แม่ทำอยู่3 เดือน ลูกคนนี้กลับ ระลึกได้กลับมาขอขมาแม่เขา แล้วก็จะปรับตัวเป็นคนดี มาขอขมาแม่ มาขอโทษแม่ แล้วก็พยายามแก้ไขจนเองจนเป็นคนดีได้ อย่างนี้เป็นต้น มันอาจจะเหมือนว่าไม่มีเหตุมีผลอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันด้วยเวรด้วยกรรม เก่าที่เราได้ทำกันมาไว้ตั้งแต่อดีตชาติมันผูกกรรมกัน คนเราถ้าไม่อโหสิกรรมกัน นะ ไม่อโหสิกรรมกันไม่อภัยกันเนี่ย ชาตินี้เราเกลียดใครมาก เราไม่อโหสิกรรมให้เขา ไม่เผาผีกันไม่พูดกันฟ้องร้องกันเนี่ยนะ ตายกันไปแล้วเกิดใหม่ไม่ได้ไปเกิดที่ไหนเลยโยมทั้งหลาย ก็มาเกิดเป็นลูกเราหลานเราสามีเราภรรยาเราก็มาทำร้ายกัน บางครอบครัวเนี่ยไม่มีคนรักกันมาเกิดเลยนะ เกิดมาเพื่อจะทำลายกันแค่นั้น เพราะนั้นการให้อภัยกัน การอโหสิกรรมกันเมตตาเผื่อแผ่กันนี่แหละ ใครที่ทำแบบนี้เรื่อยไปจนกระทั่งเกิดเป็นนิสัย เขาพูดไม่ดีก็เรื่องของเขาก็ปล่อยเขาไป เราพยายามเอาจิตเรากลับมาที่ลมหายใจเราเสีย20 ครั้ง40 ครั้ง100 ครั้ง แล้วก็ยกบุญให้เขาขอขมากรรมเขาจิตใจแล้วก็โปร่งโล่งใส ตรงนี้เองที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าให้เราเดินทางสายกลาง อดีตเป็นอย่างไรก็ช่าง ให้เรากลับมาอยู่ที่ทางสายกลาง อย่าให้อดีตมาทำร้ายเราอย่าให้อนาคตมาทำร้ายเรา เรารักษาปัจจุบันนี้ให้ดี เมื่อเรารักษาปัจจุบันนี้ดีแล้วเนี่ย อนาคตต่อไปก็จะดีไปเอง อาตมาใช้วิธีนี้แก้ไขมามากเหลือเกิน สามีภรรยาอยู่ด้วยกันหาความสุขความจะดีกันไม่ได้ ภรรยาไม่พูดกับสามีสามีไม่พูดกับภรรยาแอบไปมีภรรยาน้อย ใช้วิธีนี้เหมือนกันภรรยาหลวงให้ทำเท่านี้อย่าไปบ่นอย่าไปด่าอย่าไปว่า พอนึกถึงสามีขึ้นมาเมื่อไรเกิดความน้อยอกน้อยใจนี่นะ ให้เรานับลมหายใจออกตัวเองเนี่ยอย่างน้อย20 ครั้งไปจนถึง100 ครั้ง พอครบ เราก็อธิษฐานบุญบารมีที่เราเกิดขึ้นในตัวเนี่ยยกให้สามีเสีย แล้วถ้าหนูเคยทำกรรมทำเวรอะไรไว้ก็ขอขมากรรมยกโทษให้หนูด้วย ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นทำอยู่อย่างนี้ในใจเราทำเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไป ทั้งสามีทั้งภรรยานี่แหละ ก็จะแก้ไขกฎแห่งกรรมนี้ได้ถ้าอย่างนั้นก็จะทะเลาะกันเบาะแว้งกันไป สามีภรรยาลองได้ทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วเนี่ย ครอบครัวมันก็ระส่ำระสายหมด บุตรเห็นพ่อหน้าตาบึ้งตึง บุตรเห็นแม่กาดเกลี้ยวจิตเด็กก็ตก แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่ามนุษย์เนี่ยมันเลียนแบบพฤติกรรม ไม่เหมือนสัตว์อื่น มนุษย์ใช้เลียนแบบพฤติกรรม เกือบ ครึ่งกว่าของใน 100% เนี่ยเขาเห็นอย่างไรก็แล้วแต่เขาจะจำพฤติกรรมนั้นไว้ ลูกเห็นพ่อขี้โกรธขี้โมโหโวยวายเนี่ยลูกไม่ชอบ ทุกคนไม่ชอบ แต่เวลาที่เด็กคนนี้เกิดความโกรธขึ้นมาเขาจะเอาพฤติกรรมของพ่อเขาของแม่เขาออกมาใช้ทันที นี่เป็นเรื่องของมนุษย์ที่เลียนแบบพฤติกรรม พระอาตมาจึงบอกว่า คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยต้องใช้เวลามากใช้สติมากในการเลี้ยงลูกต้องทำให้ลูกดูเป็นตัวอย่างอย่าโกรธให้ลูกเห็น อย่าทะเลาะเบาะแว้งกันให้ลูกได้ยิน ทำความดีให้ลูกได้ยินเล่าความดีให้ลูกฟังบ่อยๆ อย่างนี้เป็นต้น หลายท่านไปหาอาตมาเนี่ยเรื่องของ งานไม่เจริญรุ่งเรืองเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ทั้งหลาย ก็จะมีเข้ามาหากันบอกกันว่าจะทำอย่างไรจึงจะได้ยศนั้นยศนี้ ความจริงเรื่องจะมียศมีอำนาจมีงานเนี่ยมีเงินเนี่ยนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอื่นมากมายนักหรอกมันเกี่ยวกับเรื่องบารมี บารมีเราไม่ดี หลายคนบอกว่าเงินเข้ามาเท่าไหร่ก็ไปหมดไม่เคยเหลือ กิจการงานก็ไม่เจริญรุ่งเรือง ลูกน้องมีอยู่ทั้งหมด30คนเนี่ย เป็นอย่างไรถึงไม่เหมือนลูกน้องบริษัทอื่นเขาของคนอื่นเขาลูกน้องเขารักกันดีทำไมบริษัทผม ลูกน้องจึงไม่ถูกกันทำงานร่วมกันไม่ค่อยได้ ก็ไปหาสาเหตุจากลูกน้องคนนู้นเป็นอย่างนี้ลูกน้องคนนี้เป็นอย่างนั้นไม่ยอมกันอย่างนี้ จริงๆแล้วไม่ใช่ ปัญหามันอยู่ที่เจ้าของอยู่ที่เราลูก บารมีเราไม่พอ เราต้องสร้างบารมี คนไม่มีบารมีเนี่ย เก็บเงินเก็บทองก็ไม่อยู่เลี้ยงลูกเลี้ยง บริวารก็ไม่ได้สามีจะพูดให้ภรรยาเชื่อก็ไม่เชื่อภรรยาจะพูดให้สามีฟังสามีก็ไม่ฟังเพราะเหตุว่าคนไม่มีบารมี ฉะนั้นการสร้างบารมีที่พระพุทธเจ้าได้สอนพวกเราเอาไว้เนี่ย บารมีนี่ไม่ต้องเดินทางไกลไม่ต้องเดินทางไปไหนนะ ให้เรานั่งอยู่กับบ้านเรานี่แหละนั่งอยู่บนเก้าอี้ก็ได้ นั่งอยู่บนโต๊ะก็ได้บนเตียงนอนก็ได้บนพื้นบ้านธรรมดาก็ได้ แล้วให้เราดูลมหายใจนี่เนี่ย ดูลมหายใจ ครั้งแรกฝึกให้ดี นับลมหายใจออกเนี่ยอย่างน้อย100 ครั้ง เนี่ยสร้างบารมีนับให้ได้100 ครั้ง ตั้งสัจจะอธิษฐานเอาไว้นะตั้งสัจจะอธิษฐานเอาไว้ว่า เราจะสร้างบารมีเราจะนับลมหายใจตัวเองให้ได้สัก100 ครั้ง ตัวตั้งสัจจะอธิษฐานเขาเรียกสัจจะอธิษฐานบารมีเมื่อเราอธิษฐานว่าเราจะ นับลมหายใจให้ได้สัก100 ครั้งเนี่ย เราก็ตั้งใจนับ ในขณะที่ตั้งใจนับเนี่ยมันต้องใช้สัจจะ เมื่อเราอธิษฐานแล้วเราต้องมีสัจจะ เป็นสัจจะบารมี เมื่อเรามีสัจจะบารมีแล้วเราก็ต้องมีความเพียร นะก็เป็นวิริยะบารมีจะต้องทำต่อไป บางครั้งได้ไป 40-50 เนี่ยแหมจะเลิกเสียให้ได้ เราก็ต้องใช้ขันติบารมีอดทน เพื่อที่จะนับต่อไปให้ได้ พอนับต่อไปเรารู้แล้วว่าแม้บางทีลมหายใจมันจะหยุดไปความคิดมันจะเข้ามามันจะแทรกเราก็รู้แล้วว่าเรามีสติมีสมาธิอยู่เบาแล้วจะขาดแล้ว เนี่ยเขาเรียกปัญญาบารมี ปัญญาบารมีมันก็เกิดแล้วก็ตั้งใจนับลมหายใจต่อไป พอนับลมหายใจจนกระทั่งรู้สึกว่าชินกับลมหายใจเนี่ย ชินกับลมหายใจนับได้สบาย พอเริ่มสบายเนี่ยเขาเรียกศีลบารมี นะศีลแปลว่าปกติเมื่อเราไม่คิดฟุ้งซ่านไม่หงุดหงิด สามารถอยู่ได้กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกนิ่งเกิดความสบายใจเนี่ยเขาเรียกศีลบารมี ในขณะที่เราปฏิบัติไปปฏิบัติไปนับไปนับไปนี่นะ มันเกิดความสงบ เกิดความสงบ เกิดนิ่งอยู่กับลมหายใจได้ เรื่องกังวลกับลูกกับสามีกับงานกับภรรยากับยศถาบรรดาศักดิ์ไม่กังวลแล้วไอ้ตัวไม่กังวลถึงอย่างนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเนกขัมมะบารมี แล้วก็สร้างบารมีต่อไปต่อไปจนกระทั่งจิตนิ่งสงบ จิตสบาย พอสบายความโกรธความกังวลกระวายใจดับไปหายไป อย่างนี้เขาเรียกศีลบารมี พอนิ่งนะเข้านะเข้าเราก็เกิดความสบายใจสงบ ไม่ทุกข์ร้อนไม่เดือดร้อน อย่างนี้เขาเรียกว่าอุเบกขาบารมี บารมีเกิดขึ้นกับเราครบทั้ง10 ทัศเลยญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ฉะนั้น คนที่มีบุตร บุตรดื้อสามีไม่ช่วยเหลือไม่ดูแลครอบครัว ภรรยาไม่ช่วยเหลือไม่ดูแลบุตรไม่ดูแลครอบครัว กิจการงานไม่เจริญรุ่งเรืองยศถาบรรดาศักดิ์ไม่ขึ้น หรือมีแต่หนี้สินมากมายท่วมตัวเนี่ย สรุปแล้วท่านทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย เป็นผู้ที่ขาดบารมีทั้งสิ้น ท่านทั้งหลายต้องสร้างบารมีด้วยตัวของท่านเอง บารมีไม่ต้องเดินทางไกลไม่ต้องนั่งรถไปไกลไม่ต้องใช้ปัจจัยอะไรเลย นั่งอยู่กับที่บ้านเรานั่งอยู่บนเตียงนอนที่นอน โยมพ่อโยมแม่อายุมากๆป่วยไข้ไม่ได้ทำอะไรเนี่ยก็อย่าไปคิดเรื่องอะไรอย่าไปน้อยใจลูกน้อยใจหลานนะ ให้สร้างบารมีไป น้อยใจหลานคนไหนน้อยใจลูกคนไหนก็สร้างบารมีนับลมหายใจเข้าออก นับเฉพาะลมหายใจออกเนี่ยให้ได้สัก100 ครั้ง หรือไม่ได้100 ครั้งก็50หรือไม่ได้50ก็20 ครั้ง พอครบอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็ยกบุญนี้ให้บุตรให้หลานเขาซะแล้วก็ขอขมากรรมกัน ว่ากรรมใดที่มีตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะก็ยกโทษกันขอขมากรรมกัน คิดขึ้นมาเมื่อไรก็ทำอย่างนี้เรื่อยไปสำหรับท่านที่บุตรหลานดื้อ บุตรหลานไม่ดูแลโยมพ่อโยมแม่ที่อยู่บ้านอยู่คนเดียวบุตรหลานทำงาน ไม่ค่อยมาดูแลทำเท่านี้ ญาติโยมลองทำดูเถอะ ไม่เกิน1 สัปดาห์นะเดี๋ยวลูกหลานจะกลับมาดูเราเอง ขอให้ตั้งใจทำให้จริง บุตรหลานที่ไม่ค่อยดีไม่อยู่ในโอวาทเที่ยวเตรไม่รักษา ครอบครัวไม่รักษาชื่อเสียงของวงตระกูลเนี่ย ให้บิดามารดาทำอย่างนี้นะสร้างบารมีให้มาก ยกบุญบารมีให้ลูกแล้วขอขมากรรมเขาซะ เมื่อทำอย่างนี้เนี่ยก็ครอบครัวก็จะร่มเย็นเป็นสุข ทุกอย่างก็จะเริ่มเข้าสู่ปกติได้ โดยเฉพาะท่านที่บอกว่า ปัจจัยหรือเงินไม่พอใช้ เงินไม่พอใช้หรือได้เงินมาเท่าไรก็หมด คนเราไม่มีบารมีจะรักษาทรัพย์นะโยมนะ บางคนมีบารมีรักษาทรัพย์อยู่เพียง200 บาทเท่านั้นเองเนี่ย พอมีเงินเกินกว่า300 บาทขึ้นมาหมดตัวแล้วนะ บางท่านก็มี 3,000 บางท่านก็มีหมื่นบางท่านก็มีแสนบางท่านก็มีล้าน บางท่านเขาก็มีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านมันอยู่ที่ใครมีบารมีมากมีบารมีน้อย เพราะฉะนั้นการสร้างบารมีเนี่ย ไม่ต้องซื้อไม่ต้องเดินทางไกลไม่ต้องเสี่ยงอันตราย ให้เรามีสติสัมปชัญญะเอาไว้ที่ลมหายใจเข้าออกเรา ทำอย่างนี้เรื่อยไปเรื่อยไปให้มากขึ้นยิ่งสร้างบารมีมากเท่าไหร่เราก็จะสามารถปกป้องคุ้มครองบุตรธิดาสามีภรรยายศถาบรรดาศักดิ์ หนี้สินต่างๆจากมีหนี้สินหนี้สินก็จะหมดไป ความสุขที่แท้จริงก็จะเข้ามาหา ตามที่อาตมาภาพได้ขึ้นนิเขปบทว่า ความชนะที่ไม่กลับมาแพ้อีก ได้กล่าวเอาไว้ นั้นความชนะคือความสุขความสบายกายความสบายใจ ตอนนี้ในครอบครัวเราปัญหามาก อาตมาก็เป็นห่วงเหลือเกินนะ ดูข่าวฟังแล้วก็น่าสงสารสำหรับคนที่ไม่รู้ไม่เข้าใจก็มัวแต่ไปโทษคนอื่นโทษคนอื่นอย่าไปโทษใครเลยท่านทั้งหลาย อยู่ที่เราแก้ไขที่เรา เราไปแก้ไขคนอื่นเขาไม่ได้หรอก ให้เราแก้ที่เรา ใครที่เขาไม่พอใจเรา หรือเราไม่พอใจใครเนี่ย ให้เราหยุด การดำเนินความคิดนั้นซะให้มาอยู่กับสติ สมาธิที่ลมหายใจเข้าออกเรานี่แหละพยายามนับลมหายใจออกให้ได้20 ครั้ง40 ครั้ง50 ครั้ง100 ครั้งอย่าให้หลงอย่าให้เผลอ เมื่อได้ครบตามที่เราต้องการแล้วเนี่ยเราก็ยกบุญกุศลนี้ให้เขาว่าข้าพเจ้ามีบุญเท่าไหร่ ข้าพเจ้าขอยกบุญนี้ให้ท่าน ขอให้ท่านมีความสุข กรรมใดที่ข้าพเจ้ามีต่อท่านและในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันก็ขอขมากรรมยกโทษกัน ทำบ่อยๆทำทั้งวัน ทำทุกครั้งที่เราเกิดนึกถึงสิ่งเหล่านั้นหรือคนเหล่านั้นที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ใจทำให้เราเกิดความไม่สบายใจความทุกข์ที่เกิดจากความรักความทุกข์ที่เกิดจากความเกลียดความทุกข์ที่เกิดจากความกลัว มันก็เป็นความทุกข์ทั้งสิ้น แต่ความทุกข์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมันมาจากความรักและความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็มาจากความรักที่พ่อแม่มีแก่ลูก นั่นก็หมายความว่าคนที่ทุกข์ที่สุดในโลกก็คือคนเป็นพ่อเป็นแม่นั่นเอง ทั้งคนเป็นพ่อเป็นแม่น่าสงสาร เลี้ยงลูกมาลำบากยากเย็นพอลูกโตแล้วก็กลับมาดื้อแถมแก่แล้วพึ่งพาอาศัยลูกไม่ได้ด้วยเพราะนั้นเรา ต้องรีบแก้ไขตัวเอง ใครที่ลูกยังเด็ก ก็พยายามสอนให้เขาทำความดีด้วยตัวเอง ห้ามไม่ให้เขาทำความชั่วด้วยตัวเองส่งให้เขาเรียนทั้งทางโลกทางธรรม เรื่องคู่ครองต้องดูแลเอาใจใส่มอบทรัพย์สมบัติต่างๆให้เขาตามที่อาตมาภาพได้กล่าวมาแล้ว แล้วก็เร่งสร้างบารมีกันให้มากทั้งทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมี ขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยท่านทั้งหลายไม่ต้องเดินทางไปสร้างบารมีนะท่านหลายท่านเข้าใจผิดว่าต้องเดินทางไปที่วัดนู้นเชียวสร้างบารมีได้ต้องเดินทางไปทำทานวัดนี้เชียวสร้างบารมีได้การสร้างบารมีอยู่ที่เราอยู่ที่บ้านเรา ที่หน้าหิ้งพระบ้านเราที่เตียงนอนบ้านเราที่โซฟาบ้านเรา ให้เราสร้างบารมีกันให้มาก คนมีบารมีเท่านั้นจึงจะสามารถปกป้องคุ้มครองจิตวิญญาณตัวเองได้สามารถปกป้องคุ้มครองบุตรหลาน สามารถปกป้องคุ้มครอง ภรรยาสามีสามารถปกป้องคุ้มครองห้างร้านบริษัทหรือ สามารถปกป้องคุ้มครองประเทศชาติเราได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆเนี่ย คนมีบารมีเท่านั้นแหละเขาจึงจะมียศง่ายไม่ผ่าพันอุปสรรคไม่ต้องเดือดร้อนคนบารมีไม่พอก็จะโดนฟ้องร้องก่อน โดนบัตรสนเท่อะไรตีปาถะสารพัดกว่าจะได้ยศมาน้ำตาเข้าน้ำตาออก อย่าไปตกใจนะลูกนะไม่ต้องตกใจ ถ้าใครคิดว่าอยากมียศถาบรรดาศักดิ์ก็สร้างบารมีกันไว้เลิกงานแล้วก็อย่าไปเที่ยวที่ไหนลูกกลับมาบ้านทานข้าวกับลูกทานข้าวกับสามีภรรยา อาบน้ำอาบท่าทำวัดสวดมนต์เสร็จแล้วก็สร้างบารมีกัน ก็ขอให้พวกเราได้ทำอย่างนี้เรื่อยไปจะไม่เดือดร้อนอะไรเลยเพราะนั้นบารมีเท่านั้น จึงจะสามารถทำให้เรามีความสุขได้บารมีเท่านั้นจะทำให้เราเป็นผู้ที่มีเสน่ห์ ไปที่ไหนก็มีแต่คนเมตตามีแต่คนรักใคร่อยากช่วยเหลือคนไม่มีบารมีก็มีแต่เสนียดมีแต่คนเกลียดมีแต่คนอยากถอยห่างเดินห่างเพราะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายก็ให้เร่งสร้างบารมีกันไว้อย่าให้ความทุกข์ในอดีตมาทำร้ายเราอย่าให้ความทุกข์ในอนาคตที่จะถึงข้างหน้ามาทำร้ายเรา พยายามอยู่กับปัจจุบันเมื่อใดที่มีความ รู้สึกผิดปกติอะไรขึ้นมาเนี่ยให้ดึงลมหายใจลงไปลึกๆครั้งแรก แล้วก็นับลมหายใจออกอย่างน้อย10ครั้ง20ครั้ง ถ้าจะสร้างบารมีต้อง20ครั้งขึ้นไปแล้วก็อธิษฐานจิต ยกบุญกุศลนี้ให้แก่บุตรหลานให้แก่ใครก็แล้วแต่ที่เราทำให้เราไม่สบายใจหรือทำให้เราทุกข์ใจเนี่ยแล้วก็อโหสิกรรมกันซะ อย่าไปผูกเวรผูกกรรมกันนะถ้าผูกเวรผูกกรรมกันเราเกิดมาในครอบครัวเดียวกัน ก็จะมาฆ่ากันเห็นลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าตายายไหมเชือดคอบ้างอะไรบ้าง ไม่ให้เงินไปเล่นเกมไม่ให้เงินไปกินยาเสพยามันเชือดคอทิ้งนั่นแหละมันเคยฆ่ากันมาไว้ทางนั้นนะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอาตมาภาพก็เอาคำสอนขององค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่สอนบอกว่าให้พวกเราเดินทางสายกลางให้เราอยู่กับปัจจุบัน นะอยู่กับปัจจุบันไว้ให้มาก เมื่อทำอย่างนี้ได้แล้วเนี่ยชีวิตของเราจะมีความสุขขึ้นทันที ก็สรุปได้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับพวกเราทั้งหมดเนี่ย เพราะว่าบารมีเราไม่พอนั่นเองเมื่อบารมีเราพอแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถอยู่กันได้อย่างมีความสุขครอบครัวมีความสุขสังคมมีความสุขประเทศชาติเราจะมีความสุข เกิดความสมานฉันท์โดยแท้ วันนี้อาตมาภาพเห็นว่าพอสมควรแก่เวลา ก็ขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อำนาจคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้ทำมาไว้ดีแล้ว ขอจงมาเป็นตบะเดชะเป็นปัจจัยหนุนนำให้ทุกท่านมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญมีสติที่ดี รู้เห็นสิ่งที่จะต้องเจริญต่อไปในภายภาคหน้าแก้ไขปัญหาทุกอย่างด้วยสติด้วยสมาธิ เจริญด้วยทรัพย์สินเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์บุตรธิดาเลี้ยงง่ายเจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สลึงคารด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่องการสร้างบารมี